จัดเต็มคอมเมนต์ลาวกระทืบไลค์สุดๆ ที่โมทีมชาติไทยสุดท้ายทำได้แค่นี้เอง ขณะที่อันดับโลกของช้างศึกมีโอกาสร่วงไปไกลส่งผลทันทีการประกาศ FIFA World Ranking รอบนี้ ส่วนฟอร์มการเล่นย่ำแย่ขนาดนี้ แฟนบอลชี้ต้องตำหนิชมต่อไม่ไหว อิชิอิต้องเข้าใจที่นี่ทีมชาติไทยไม่ใช่ทีมชาติญี่ปุ่น ทั้งนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารของทีมชาติไทยนะครับต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหดราม่าสุดๆหลังจากที่เกมการแข่งขันทีมชาติไทยจบลงไปนะครับในการเจอกับทีมชาติลาวถ้าจะให้อธิบายกันตรงๆนะครับเอาแบบตรงไปตรงมาเลยคือทีมชาติไทยของเราเนี่ยเล่นแบบไม่มีทรงนะครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยนัดนี้แฟนบอลก็บอกนะครับว่าโอ้โหดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้รูปมันไม่ได้ทรงมันไม่ได้การเล่นที่มันควรจะเป็นนะครับเป็นปัญหาใหญ่สำหรับทีมชาติไทยในการที่จะเข้าไปแข่งขันในชิงแชมป์อาเซียนเพราะว่าถ้านับแล้วเนี่ยนักเตะชุดไทยใน First Team แล้วกันนะหรือว่าชุดที่เป็นชุดใหญ่จริงๆเนี่ยกับชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความห่างกันพอสมควรแล้วสิ่งที่อิชิอิเนี่ยเขากำลังนำมาใส่ก็คือระบบหรือว่ารูปแบบที่เขาต้องการจะให้ชุดนี้เล่นมันมองเห็นโดยชัดเจนเลยครับว่ามันแตกต่างอยู่มันยังไม่สามารถทำได้คือถ้าหากว่าเป็นทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเรียกตัวใหม่ๆมาอาจจะทำได้นะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงกับขั้นไม่มีทรงแบบวันนี้นะครับแต่ครั้นี้เนี่ยพอมาเป็นทีมชาติไทยปุ๊บมีความแตกต่างพยายามจะใส่ระบบเดิมแต่นักเตะเปลี่ยนไปทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาไม่มีความดุดันการหาพื้นที่ไม่ดีทุกตำแหน่งเนี่ยต้องบอกว่าพอได้บอลเสร็จไปไม่ได้วกคืนหลังหมดเลยไม่มีการเสี่ยงไม่มีการทะลุทะลวงหรือว่าแทงตามช่องนะครับวิธีคิดปัญหาความกระหายและจิตใจตรงนี้ต้องบอกว่ามันส่งผลออกมาในภาพรวมจริงๆนะครับในเกมนี้ขณะที่ทีมชาติลาวก็ต้องชมนะครับว่านี่คือการลงสนามในรอบปีครับนะฮะของทีมชาติชุดใหญ่ของลาวเขาเขามีเกมล่าสุดเนี่ยสิบเจ็ดเดือนสิบนะครับเจอกับทีมชาติเนปาลตอนนั้นเนี่ยแพ้ไปนะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับมันเกิดขึ้นปีที่แล้วและมาเจอกับไทยวันนี้เก็บตัวก่อนสิบสองวันทำได้ดีขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมก่อนหน้านี้เขาเปลี่ยนโค้ชมานะครับเป็นโค้ชเกาหลีใต้นะครับและเขาก็ออกมาเล่นในระบบที่รัดกุมนะครับ ห้า สี่ หนึ่ง เขาก็ไม่ได้รับสักทีเดียวเขามีการบีบพื้นที่เขามีการโต้เขามีการสวนเผลอๆทำจังหวะจบเนี่ยจะได้ดีกว่าไทยด้วยซ้ำนะครับสุดท้ายเนี่ยก็มายิงลูกตีเสมอได้ก็เลยเป็นผลแบบนี้นั่นเองนะครับไทยเนี่ยเจอปัญหาเลยจากเกมที่เราเสมอไปตรงนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า FIFA Ranking ที่จะประกาศขึ้นมาเนี่ยมีผลนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องลุ้นตัวแปรนะฮะในการแข่งขันของชาติอื่นๆด้วยถ้าเอาทีมเราทีมเดียวเนี่ยนะครับจะเสีย FIFA Ranking ไปเนี่ยลบ สอง จุดแปดแปด นะครับหลังจากนัดแรกก็ลบมาแล้วนะเออหลังนัดแรกก็ลบมาแล้วนัดนี้ลบต่อนะครับแทนที่จะบวกขึ้นไปสองเกมนี้เรากลับกลายเป็นว่าไม่ได้อะไรเลยได้เห็นประมาณนึงแต่ผลการแข่งขันไม่ได้แบบนี้นี่มันก็แย่มากๆนะครับอย่างไรก็ดีครับเราอาจจะต้องหล่นไปอยู่อันดับที่เก้าสิบเก้าดีนะถ้าแพ้เนี่ยเราเกินร้อยเลยนะครับคือตอนนี้นะครับก็ต้องไปลุ้นเอาทีมอย่างเบลารุสที่อยู่ในอันดับที่เก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ต้องไปลุ้นทีมอย่างโคโซโวที่อยู่ในอันดับเก้าสิบแปดและโมซัมบิกเก้าสิบเก้าถ้าหากสามทีมนี้ชนะเหมือนกันหมดรวดเนี่ยนะครับฟีฟ่าที่จะประกาศในรอบนี้นะครับต้องบอกว่าไทยสุ่มเสี่ยงที่จะโดดลงไปนะอยู่อันดับที่เก้าสิบเก้าของโลกโอ้โหแหมกว่าจะได้มาแต่ละอันดับอันดับเนี่ยเก้าสิบหกมันยากเหลือเกินแพ้เออเสมอด้วยซ้ำไม่ถึงกับแพ้นี่ล่วงเลยนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังซึ่งอิชิอิเขาก็เห็นเขาก็ออกมาพูดนะว่าเห็นแล้วนะครับและก็น่าจะเป็นบทเรียนสำคัญของโค้ชชาวญี่ปุ่นรายนี้นะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับว่านี่ไทยแลนด์นะฮะไม่ใช่ Japan นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าเขามีเวลาน้อยก็คงจะต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปรวมถึงเวลาที่สร้างเกมรุกถ้าหากว่าคู่ต่อสู้เนี่ยรับลึกเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าจะเจาะยังไงจะทำยังไงนะครับส่วนเกมรับก็ต้องช่วยกันนะครับเราไม่สามารถที่จะเจาะในแนวรับของทีมชาติลาวได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องไปรวมตัวฝึกซ้อมกันใหม่มีเวลาน้อยแต่ก็ต้องปรับให้ได้และก็หวังนะครับว่าสิ่งที่เราทำและแก้ไขเนี่ยมันจะโชว์ฟอร์มในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนนะอันนี้คือสิ่งที่อิชิเขามองนะเอ่อจังหวะที่เสียประตูก็มีการพูดคุยกันเราต้องพยายามสื่อสารกันซึ่งนั่นเนี่ยเน้นย้ำเสมอนะครับตามที่ออกมาเลยแต่ว่าสุดท้ายเราก็มีเสียประตูในจังหวะนั้นไปนะครับแต่ว่าเราก็เกมรุกเราก็ไม่ได้ประตูที่เราควรจะต้องได้ในลูกที่สองด้วยก็รู้สึกเสียดายกับผลการแข่งขันแต่อย่างที่พูดไปสองเกมที่ผ่านมาเราได้ใช้นักเตะเพื่อเตรียมต่อเนื่องไปใช้ในอาเซียนคัพนั่นเองนะครับเพราะว่าทีมอื่นๆเนี่ยในทีมใหญ่ๆเขาก็อาจจะไม่ได้ปล่อยผู้เล่นมาขณะที่โค้ชทีมชาติลาวครับฮาฮยอกจุนเฮดโค้ชนะครับชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขาบอกว่ามีความสุขกับผลการแข่งขันเสมอเขาบอกว่าเรามีเวลาซ้อมสิบสองวันทำได้ขนาดนี้เสมอกับทีมชาติไทยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะมีความมั่นใจก่อนจะเล่นในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนส่วนตัวเนี่ยก็มีจุดที่ต้องพัฒนาเยอะนะครับแล้วก็พัฒนาในเรื่องของฟอร์มการเล่นพยายามมองไปที่สภาพจิตใจนักเตะทีมชาติลาวเป็นหลักนั่นเองส่วนโซเชียลเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหกระทืบไลค์นะฮะท่านแรกนะครับก็บอกเลยครับว่าทำได้ดีมากนะครับไหนอ่ะในเพจของไทยบอกว่าสามลูกสุดท้าย ฮ่าฮ่าฮ่าฟินจังนะครับแมตช์นี้สุดยอดมากนะครับเตรียมไปเที่ยวงานผาจันเลยบอกว่ากู้ศักดิ์ศรีชาวลาวยินดีด้วยนะสู้ๆทุกคนนะครับแต่บางท่านก็บอกว่าโอ้โหทดไปตั้งเก้านาทีนะยังชนะไม่ได้เออนะตะโกนเลยตะโกนใส่นักเลงคีย์บอร์ดบางคนไปเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็พูดว่าโม้เยอะไปหน่อยครับนะฮะ เออเบอร์ห้าโหดมากคู่ศูนย์หน้าเนี่ยเบอร์สี่เบอร์ห้าโดดเด่นแสดงความยินดีกับนักเตะทีมชาติลาว เออแล้วก็บอกว่าเล่นเก่งมากวันนี้การป้องกันเอาออกได้ทุกช็อตทำได้ยอดเยี่ยมคอมเมนต์ต่อมาครับก็บอกว่าถือว่าลบคำสบประมาทของคนที่มีอคติได้หลายแบบสุดๆเลยขอบใจทุกคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเฮามันควรจะเป็นแบบนี้กองหลังเก่งมากกับฟุตบอลปังจริงๆทีมชาติลาวโอ้โหนี่ครับก็คือแบบมากันจัดหนักจัดเต็มนะสำหรับคอมเมนต์จากทีมชาติลาวนะครับเขาบอกว่าพัฒนากันต่อไปนะส่วนทีมชาติไทยครับเราก็ต้องยอมรับแหละครับนะฮะความเป็นจริงที่เราทำได้ไม่ดีพอคอมเมนต์ไทยเนี่ยมาแบบชัดเจนบอกว่าถ้าเล่นแบบนี้จะให้ชมมันทำไม่ได้มันต้องตำหนินะครับผู้บรรยายตอนนั้นก็ยังบอกเลยบอกโหชมยากต้องตำหนิแหละฮะคอมเมนต์แรกครับบอกว่าจะลองไปถึงไหนเนี่ยชนาทิพย์ธีรทรธีรศิลป์สุประโชคสุพนัทเขายังเล่นได้เบสิกทักษะจินตนาการมากกว่าชุดนี้เยอะเลยดีแล้วจะได้รู้ตัวที่เรียกมาตัวไหนใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ใน เอ เอฟ เอฟ คงจะได้เห็นกันเต็มตาไปแล้วนะครับเออหลังจากที่หัวเราะใส่อินโดวันนี้คนไทยกำลังหัวเราะเยาะทีมตัวเองโอ้ อันที่จริงหากเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้จะรู้ว่านี่เป็นการลองให้โอกาสนักเตะหน้าใหม่ที่ฟอร์มดีกับสโมสรมีเวลาเตรียมทีมกันน้อยความเข้าใจก็ไม่ค่อยดีแล้วก็จบเกมไม่ได้เลวร้ายอะไรมากแต่พวกหัวร้อนคือพวกที่ดูแล้วอยากให้ยิงสามลูกขึ้นนะครับหัวร้อนเลย มีคนหัวเราะเยาะที่แพ้นะครับหรือว่าเสมอนะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็บอกว่า Act Art Smart Dog อีกคอมเมนต์ต่อไปครับอย่าว่าชุดลองเถอะตัวแทนชาติชุดจริงทั้งนั้นแล้วเป็นข่าวใหญ่ที่ลาวพรุ่งนี้นะครับลาวดันยิงสวยด้วยดิ นี่แหละลองตัว FIFA Day ตัวหลักไป เอ เอฟ เอฟ สุดยอดบางคนก็ชอบนะเออ เออเข้าใจคำว่าเรียกมาลองเปล่า จะรั่วถ่ายบอลไปมาพอแกะออกข้างได้จะเปิดเข้าไปเหรอไม่จะม้วนกลับเข้ามาข้างในแล้วถ่ายบอลใหม่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะโอ้โหเสียดายมากครับเชียร์ให้แพ้เสมอเฉยปะโทนี่ประชดประชันกันเข้ามานะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าคอมเมนต์นี่หลากหลายแต่ยอมรับจริงๆว่าเขาก็พูดกันตรงๆใส่กันตรงๆถ้าทำได้ไม่ดีพอนะฮะก็นี่แหละคงจะต้องไปพิสูจน์กันอีกครั้งสำหรับมาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นกับนักเตะทีมชาติไทยในชุดที่จะไปแข่ง เอ เอฟ เอฟ นะครับถ้าหากว่าจะยึดโยงชุดนี้ต่อไปแล้วก็ใช้แบบนี้เนี่ยก็คงจะต้องไปปรับกันอีกเยอะพอสมควรถ้าจะเข้าสู่รอบรองหรือว่ารอบชิงไม่มีง่ายแน่นอนนะครับอ่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ